ครูขออนุญาตชี้แจงข้อสอบของเรานะคะ ข้อสอบมีทั้งหมด 33 ข้อ แบ่งเป็นตอนที่ 1 ปรนัยจำนวน 30 ข้อ อัตนัยจำนวน 3 ข้อ ให้นักเรียนทำลงในกระดาษคำตอบที่แจกให้ ห้ามขีดเขียนลบค่าข้อความใดๆในกระดาษข้อสอบก่อนได้รับอนุญาต และที่สำคัญเลยนะคะ ห้ามทุจริตการสอบปรับตกทันที ขอให้ทุกคนปฏิบัติตามกฎกติกาอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ เริ่มทำข้อสอบได้ค่ะ หมดเวลาทำข้อสอบแล้วค่ะ
คุณครูคะ นางสาวดรีมทุจริตข้อสอบค่ะ
ฮะดรีมเนี่ยนะเขาอยู่ไหนคะ
มึงก็ไม่ผ่านได้วิชานี้
ดรีมคะดรีมเข้ามาพบครูในห้องหน่อยค่ะ
บอกอะไรไม่รู้
ค่ะ เอากระเป๋ากระโปรงออกมาค่ะ เอาออกมาให้หมดค่ะ แบมือค่ะ นี่คืออะไร ขออนุญาตค่ะ
เชิญครับ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีครับ
ที่คุณครูโทรไปแจ้งดิฉันว่า ลูกดิฉันมีปัญหา ไม่ทราบว่าคุณครูพอจะ ช่วยเหลือลูกดิฉันได้ไหมคะ
เรื่องทุจริตข้อสอบนี่มันเรื่องใหญ่นะครับ
อืม แต่ว่า คนกันเองนะคะคุณครู
ผมก็จะรับไว้พิจารณานะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
พวกแกได้ข่าวเรื่องครูฝ่ายปกครองโดนไล่ออกบ้างหรือยัง
ฮะ จริงดิ
ใช่ก็เรื่องโกงข้อสอบไง
อะไรวะ นี่ซองอะไรอะแม่
เราน่าจะได้ย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วล่ะลูก
รอยแผลไม่ได้มีไว้เพื่อสร้างความเจ็บปวด แต่มีไว้เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจว่าทำอย่างไรจึงจะไม่เจ็บปวดอีกครั้ง และในที่สุดวันนี้ ฉันก็ได้ค้นพบหนทางที่จะไม่กลับไปเจ็บปวดอีก